โอ้เด้สมัยหน้าเรียวมากเลยอะ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กับใน map ที่มีชื่อว่า Work at a Pizza นะทุกคน
Stop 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 stop.
นี่ก็คือ map นะทุกคน ภาษาไทยก็คือทำงานที่ร้านพิซซ่านะแต่เราก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะทุกคน นี่คือเพื่อนของเรานะทุกคน วันนี้เพื่อนเราจะมาทำงานร้านพิซซ่าด้วยกันนะ
นี่นะคะก็คือเราเอง <laughs> ตัวละครนี้เลย นี่
นี่ก็คือเพื่อนของเรานะทุกคน
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาลอง จะลองการเป็นพนักงานนะคะในการทำพิซซ่านะคะ แล้วก็ส่งพิซซ่าแบบ Delivery นะคะนี่เราก็เดินเข้ามาแล้วนะทุกคน นี่ แล้วคือมีชื่อเราติดอยู่ด้วยอ่ะ <laughs> แปลว่าเราต้องเป็นพนักงานดีเด่นมากแน่ๆเลยนะคะ มีชื่อเราติดด้วยนี่ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำพิซซ่ากันนะ
ก็วันนี้นะทุกคนเราก็จะมาทำพิซซ่านะ อย่างแรกเราก็ต้องใส่มะเขือเทศ ใส่
ไม่ เอาแป้งลงก่อน
เอาแป้งลงก่อน แล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่ซอสมะเขือเทศ
แบบนี้ทุกคน
และจากนั้นก็ใส่ชีสนะทุกคน
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำพิซซ่าหน้าชีสนะคะ ตอนแรกเราก็ต้องใส่เอาแป้งลงไปแล้วก็เฮ้ยอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วก็ใส่มะเขือเทศแค่นั้นก็เสร็จแล้วพิซซ่าหน้าชีส
เอาใส่ฮอทดอก
นี่ แล้วก็อบเลย เอ๊ะทำไมอันนี้เอาขึ้นไม่ได้อะรอมันอบเสร็จนะเอ้ย อันนี้ โอ้ย อันนี้ไหม้ โอเค เฮ้ย อันนั้นไหม้แล้ว นั่นน่ะ ไหม้แล้ว มีอันไหม้ทุกคน
เอ้า มันไหม้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย มุ้ย ไอ้นี่ มันไหม้แล้ว
เอ้า
เอ้า เป็นไรเนี่ย ทิ้งไม่ได้อีก
เฮ้ย นี่มีไฟวีวออยู่ อ๋อ นี่ไง
<laughs>
เอา อ๋อ
เอามา เอามา
เออ
ฉีดแล้วน้องหนูเนี่ย
โอเค สัญญาณเตือนไม่ไอ้นี่แล้ว
เฮ้ยทุกคนมีพิซซ่าสี
ทุกคนคือออเดอร์พิซซ่าคือเยอะมากแล้วก็มีพิซซ่าสีทองเลยนะ
ทอง
มันก็ทำแล้วน่าจะได้เงินเยอะปะไม่แน่ใจอะเพราะว่ามันเขียน เอ้ยมันขึ้นตรงนี้เป็นสีทอง
เรามาทำให้เขากันนะทุกคน เขาเอาชีสกับคุกกี้ใช่ปะโอ๊ยอะไรเนี่ย ทิ้งแม่ง
พูดไปด้วยอย่าเงียบ
<laughs>
ไม่ขำให้พูดไม่ได้ให้เงียบ
เอ้า ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยทำหน่อย
เอาชีสใส่เขาให้เงียบกัน
ช่วยทำหน่อย
ไม่ทำหน่อยเหรอ
ช่วย
ใจเย็น
ทำหน่อยไป
เฮ้ยใจเย็นเพิ่งลงรูปไป พักสักครู่หนึ่งและติดตามรอต่อไปนะ
อะไรนะตามตอนต่อไป ชอบมาก
มันตก
อุ๊ย เราจะไม่ให้ลูกค้ามาด่าเรา นะทุกคน พิซซ่าร้านเราสกปรก ก็ตอนนี้เรารอพิซซ่าอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราอุ๊ย ชื่อเพื่อนเรามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน เย้ ก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนเรา รวยหรือเปล่าหรือจัดบ้านได้สวยสุดเอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ทุกคนมีแต่พิซซ่าสีทองอ่ะ เรา จัด ให้สวยงาม อุ๊ย ก็ตอนนี้เรากำลังรอพิซซ่าอบเสร็จอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกล้งเพื่อนกัน นี่นะทุกคนเราก็จะ แกล้งโดยใช้วิธีการเอาอันนี้นะทุกคนไม่รู้นะทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงทุกคนได้ <laughs> คือดีมากเลยนะทุกคน
เอ้า <laughs> ทำไมตัวเราเป็นสีขาวอย่างนั้นอ่ะ แล้วอุ้ยทุกคน เกิดอะไรขึ้น โอเค ตอนนี้ตัวเราหายจากการโดนควันแล้ว <laughs> โอเคป่ะ เรา
<laughs> ตลกมากเลยนะทุกคน แม่แม่แบบอย่างนี้เองนะนางปริก ค่ะแม่นาย หืม หืม <laughs> โดนอีกแล้ว <laughs> ตาย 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 ลาก่อน ก็ แป๊บนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย
และข้างหน้านะคะ เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการทำพิซซ่า เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการทำพิซซ่าอีกนะคะทุกคน คลิปนี้เราจะ เฮ้ย มีพิซซ่ากล่องทองด้วย ก็น่าเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับพิซซ่าอีกนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ รอติดตามด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการส่งพิซซ่า เดลิเวอรี่นะคะทุกคน วันนี้อาจจะยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าคือต้องหยุด เอ้ย
อ๋อ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยทุกคน บ๊ายบาย ก็คลิปนี้เป็น EP 1 นะทุกคน ต่อไปก็รอติดตามรับชมด้วยนะคะ เฮ้ย ทุก <laughs> ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ย บ้านเราอยู่ใกล้กันมากเลยอะ อยู่ใกล้กับเพื่อนมากด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย รอติดตาม EP 2 นะทุกคน